สี่สามสองหนึ่ง action
สบัลเฮ เอฟ ซี นี่ อะไรนี่ ว่าวอะไรทุกคน บอกมาทีว่าวอะไร
ว่าอะไรไม่รู้
แต่บังหมัดบอกว่าว่าวอารูบิไรทุกคนเหรอเพราะมันมีหลายตัวมาก เอฟ ซี ดู นี่หนึ่ง ปีกตรง สองปีกบนทุกคน แล้วก็นี่วงเดือนนะทุกคน แถมมีค้างคาวเพิ่มมาตัวหนึ่ง แถมมีวงเดือนตัวเล็กอีกข้างล่างเห็นไหมเฮ้องงละสิงงละสิอย่าเพิ่งงงเพราะบังหมัดก็งงมาพักนึงแล้ว นี่ อยู่ลักษณะนี้ทุกคนนี่ข้างหลังนะ ส่วนนี้ ข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันขึ้นไหมแต่มันไม่มีลมเดี๋ยวมันจะดึงอย่างเดียวดึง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 อย่างเดียวนะทุกคนนะถ้าขึ้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้
แต่ถ้าไม่ขึ้นนะ
แต่ถ้าไม่ขึ้นก็
กดไลค์
กดติดตามก็ได้
อย่ากด subscribe นะกดติดตาม
ใช่สวยอือหือ แล้วตอนลมแรงเดี๋ยวมาค่อยมาขึ้นให้ดูอีกทีว่ามันขึ้นร้อยไหมแต่ว่านี้ไม่มีลมแล้วเงียบกิ๊บ
นั่นเลย มันกระจึงไม่พ้นทุกคน
โอเคลองเชิญกันทุกคนเลย
ลมฝนมากันดู
ลงมาก็ จะทรมานบางอย่างนิดนึงให้บางอย่างไปบนนู่น
ไม่พื้ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าทรมานลงมาโดนลมฝนมากัน
ไม่บางหมัดยืนดึงก็พอมั้ง
งั้นเลย อ๋อกดร้อยลาว วันนี้มันเงียบหล่อมากนะทุกคน มือเอกมันเป็นมือโบนนะทุกคน เห็นไหมหล่อมาก โอเคพอมาเดี๋ยวเปียกน้ำหมด มาเต็มนี้พอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ถ้าพร้อมแล้วบอก เอ้ยไม่ต้องท่าลมไม่มีลม ปล่อยแล้วทุกคนโอ้โห ขึ้นแบบนิ่มไปเลยนะทุกคนแต่ว่า แต่ว่าไม่มีลมตั้งแต่ ไม่เองมันไม่ดังเลยนะทุกคนธนูมันไม่ดังเลย แต่ว่าขึ้นดีนะทุกคนเห็นไหม ถ้ามึงเห็นจะวิ่งไปถ่ายข้างหน้าไม่ทันแล้วทุกคนเออ เพราะบังหมาต้องดึง บังหมาดไม่วิ่งกลับมานี่บังหมาด วิ่งกลับมาให้น้องๆเลย บนว่าไม่ลมน่าเอ็นดูเลยพี่เออหันเลยเออวิ่งกลับมาทางนั้นเลยเออสวย วิ่งเอาให้เหนื่อยเลยเพื่อ เอฟ ซี หันเลยโรยมาเออขึ้นดีเนาะ เอาให้เองดังเลย
ไม่ได้ก็ที่เออ
ไม่ดัง เอฟ ซี เออแต่ว่าได้ยินเสียงห่อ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 ทุกคนเออ
ไม่มีลม
อ่า ข้างหน้าแล้วไม่พลัดถึงดินนะ เอฟ ซี เออเลยโรยเอง เหนื่อยไหม
เหนื่อยกันเลยเอฟซี
เหนื่อยเหรอ
ใช่ แล้วหอบไปสิ
ได้ผลนะ เอฟ ซี ผ่านนั้น สามนาทีดีกว่าสิบหกนาทีมาเด้อ สักทีเหลืองมันว่า วีให้น้องๆดูที่ว่ามันดังเองนังปือวีวี
ไม่เลยพี่
ไม่วีปนุเลยหมัดวีเหมือนว่าวเป้านุ เผื่อว่ามันจะได้พังหมัดเนาะลองเลย
มันไม่ดังนะทุกคน
มันแอ่งใบเยยหมัดหรือว่ามันติดติดตะนูไหมหมัด
หรือมันติดอันนี้ไม่รู้
ติดอ๋อเมื่อกี้ดังหินลิงแล้วนี่
เนี่ยพอปอมบิดเยอะๆก็มาติดนี่
เรียบร้อยทุกคนมันติดนี่ทุกคนมันไม่มีจังใจ
มันติดนี่ทุกคนนี่ติดนี่
เนี่ยติดนี่ติดนี่
นี่เห็นไหม
ติดธงก็เรียกธง
ตรงตรง ละหอบจะได้เงียบ
ไม่เป็นไรทุกคน
อีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหม
ได้อีกทีน้องหมัดวิ่งอยากนู้ไหมน้องๆอะไรไปไม่ต้องไม่ต้องวิ่งไม่ต้องบวนแล้วมันจะถ่ายรวยๆบางหมัดวิ่งสักสามเมตรพอมันจะได้สวย
ไปทุกคน เอาไว้
ไม่หมัดพาวิ่งวนแถวนี้เนี่ยวิ่งอยู่อย่างนี้วงกลม
ได้แล้วเงียบห่อ
โอเคพอพอตรงนั้นแหละหมัดเออพอตรงนั้นแหละ ทำยังไงก็ได้เนี่ยคนวิ่งเป็นลมทุกคน โอ้ขึ้นดีทุกคนเลยนู่
แล้วทุกคนเออ
โอ้เวียนน้องหมัดเวียน
แล้วทุกคนเออ
โอ้โหนู่นเลยนู่ โอ้โหบังหมัดวิ่งผิดตาเบอร์นั้นผิดตาบังหมัดเออลมมาตาเด้งหมัดวิ่งลงมานี่บังหมัดวิ่งลงมานี่ ตานั้นนั่นไม่ลม วิ่งลงมาวิ่งลงมา เออเอาทุกคนต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมัดด้วยใช่ไหม
แล้วทุกคนเออ
โอ้เด็กปสองแล้วทำมันนี่มาเด้อ
ได้
เออหอบเพื่อ เอฟ ซี เลยทุกคนโอ้ขึ้นรอยมาเนาะขึ้นมาเนาะเป้าเลยมาเด้อ โอ้รอยเด้งปิดคลิปตั้งมาด
โอ้น่าดังแล้ว
อืมรอยเด้ง
ดังปลื้อนิดหนึ่ง
ดังปื้อวะ
ปลื้อ
ไม่มึงได้ยิน
เอฟ ซี ได้ยินเสียงเองไหม
ห้านาทีแล้วมาเด้อ อันน่ะ
น่าเสียงเองทุกคน
อันนี้เองอะไรแบบนั้น เองกินเป็นลม
ยินลมทุกคนเออ
ไม่เป็นไรอีพีหน้าล้างมา อีพีหน้ามีลม
อีหน้าก็เอาตอนลมแรงนะทุกคนนะ
อีพีนี้เอามาเปิดตัวก่อน
อย่าลืมฝากตั้งชื่อว่าวให้มา ที เอฟ ซี
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์ว่า แต่มาตั้งชื่อไว้แล้วคือว่าวอารูบิไรทุกคนเออ
สวย
อารูบิไรคือว่าวอะไรไม่รู้นี่นี่
นั่นเลย
ทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เอาไปเลย
อะไรนะมึงเห็นปะ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้ว
ฮะ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้ว
อ๋อ มึงเห็นวงมารอบนี้เลย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ตะไคร้กดเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งทุกคน แล้วเอาไปอีกสองนิ้วโป้ง สองนิ้วโป้งเลย เฮ้ยไปดิ สำหรับคลิปนี้มาไปก่อนทุกคนเลย สวัสดี